ขอมอบไว้และเป็นข้อเตือนใจให้รำลึกถึงได้ปฏิบัติได้นำไปใช้นะครับ ครับอีกสักครู่หนึ่งนั้นนะครับพระคุณเจ้าก็คงจะได้วางดอกไม้จันทร์จากนั้นไปก็เรียนเชิญแก่ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสจ ทองบุญนะครับ ท่านได้กรุณา มาร่วมนะครับกิจกรรมวันที่ 5นะครับเลือกตั้งสจ อย่าลืมนะครับวันที่ 5 กุมภาพันธ์หน่วยเลือกตั้งไทยบ้านท่าน ขอให้ไปนะครับไปเลือกพรรคก้าวไกล รักใครนะครับขอให้เลือก นะครับ ครับ จากทองบุญนั้นครับผมเองก็ท่านได้ให้เกียรตินั้น
ถอยถอยถอยอีกถอยอีก ถอยถอย มือ
เชิญท่านบางครั้งท่านมากล่าวท่านก็มาร่วมนะครับมาเป็นผู้ที่จิตใจงามนะครับ มาร่วมวันนี้ก็มา
อย่าฝ่าว่างเลยถ้าเล่นรถก่อน
ร่วม ขอเรียนประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมว่าวันที่ 5นั้นเป็นวันเลือกตั้งสสนะครับ สมาชิกสภาจังหวัด หนองคาย ทั่วประเทศพรุ่งนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้วันที่ 5 วันเสาร์ที่ 5 อย่าลืมนะครับ
โทรทัศน์ไกลโพด
ส่วนวันที่ 4นั้นเป็นการเลือก4 มีนาเลือกสว นะครับ สมาชิกวุฒิสภา
โอ้ยอันนี้เป็นตะกั้งมาจากไหนเนาะ ห่วย
ครับทางนั้นก็มาไวในนามเจ้าภาพนั้นขอขอบคุณจางพระพุทธในโอกาสนี้ พี่น้อง สำหรับยานพาหนะของพระคุณเจ้าตามวัดต่างๆนั้น ขอให้เตรียมพร้อมนะครับพระคุณเจ้าส่วนหนึ่งนั้นก็จะต้อง เดินทางกลับวัด ก็ บางส่วนก็เตรียมแก่ผู้บอลจะสวดพระพิธรรมหน้าไปทางไหนไปรับมาจากวัดใดนั้นก็ให้ท่าน รับเหมือนเดิมนะครับรับเหมือนเดิม ขับออกมาสตาร์ทได้เลยนะครับขอให้ได้รถมาตั้งหลักได้เลย ครับพระคุณเจ้าขณะนี้กำลังจะเดินทางกลับส่วนหนึ่งนะครับ วัดตาสุวรรณก็ดีวัดธาตุปากมาวัดสุปัญญารามวัด
สุขติเด้อบุญมีเด้อ
ปากท่อ
สุคติสุคติ
พี่น้องที่เคารพครับถ้าหากว่าท่านไม่ติดธุระ หรือยากจนเกินไปจะร่วม อยู่ฟังพระคุณเจ้าสวดอภิธรรมหน้าไฟนั้นก็ขอเชิญนะครับขอเชิญ จะลอยนิมนต์ครับ ครับที่ฟังจากหน้าไฟที่ไหนครับ ขออนุญาตครับ วัดสสุวรรณก็รออยู่นะครับวัดป่าท่อวัด ครับหลายวัดบางรูปก็เดินนะครับอาจจะใกล้หน่อย ครับขอขอบคุณครับท่านสจวรจักรขอให้ท่านโชคดีครับ วันที่5ครับ กุมภาพันธ์ วัดธาตุป่ามาคันนี้นะครับ ของคุณสมาน Insamian เนี่ยครับ แอบไปเลยแอบไปเลยครับแอบไปเลย ครับวัดธาตุป่ามา ไปที่เอสนี่ครับคันขาวนี่ พี่น้องที่เคารพครับ ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ จากใกล้จากไกลนั้นก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ครับรถกำลังเตรียมรออยู่นะครับหลายคัน ขอให้พระคุณเจ้าบอกนะครับจะไปรถคันใดบ้าง ครับขณะนี้นะครับก็บางส่วนนั้นก็ ยังวางดอกไม้จันทร์ ปรับสักนิดนึงแล้วก็วางดอกไม้จันทร์เสร็จนั้นปรับ นิดนึงแล้วก็คงจะถ่ายรูปนะครับเอาไว้นะครับ พี่น้องทางใกล้ทางไกลนะครับ ทางไกลก็ตามทางใกล้ก็ตามให้จุดไฟก่อนนะครับ ครับคุณพ่อได้มาบอกผมเมื่อกี้ว่าร่วม ใส่ไฟก่อนนะครับ
ถ่ายรูปจะบาทพอดีโบไปจะละโบ โบ รูปกล้องนะโบเอาแต่วิดีโอดีวะ เอ๊ะ
มาพี่นะ
อีกความอยู่กระบอก กล้องมือกล้องก็ได้
แปลงผมมาลูกนะแปลงผมมาลูกนะเออ
เอาใส่ กำจะไม่ทูบเทียนเลยนะพุ่น
เดี๋ยวบังกล้องแหละ
โอ้ย มาเที่ยวมันเป็นยังไง
เป็นอะไรขึ้นมาละ ใส่ถึงบ่
ยังไม่ได้เข้าน้ำจะเคย
ถ้าถ่ายรูปถ่ายเมีย
ถ่ายน้ำจังหน่อยเลย
ไม่เป็น ถ่ายได้บ่ถ่ายบ่เห็นมึงเลยจื้อบ่ได้เด้
กับเจ้าภาพ
จื้อบ่ได้นะกูน่ะคำไผ่บ่มาถ่ายรูปบ่
ฮะ
กินได้แล้วถ่ายต่อ
กล้องเป็นอะไร
กิน กล้อง ได้บ่ขี้กากเวลาจะเอาไม่ได้
ง่ายเลยลูกง่ายเลย
ไอ้ตัวเกิงเราเอิ้น ยาที
ไม่ยายเป็น วิดีโอมันใหญ่เลย
วิดีโออ่ะ
กล้องมาเกมเอาวิดีโอก่อนใครบอกกล้องเป็นมุมเรื่องสีแดงสูงอ่ะ
ฟีไปอยู่หน้า
ยายไปซะ
เอ๊ะไพศาลเลย
มายายเยยปลาแก้วปลาเก้อมาไม่ไปเลย กล้องเขาบัดเจียวสลับมันเป็นจากสลับ มือสมัครเล่น เอาปูยามาได้เลยแบบนี้ได้ละหลาวน่ะ มาแบบปลาแก้วไป ท้องอ่ะ
แม่มาถ่ายด้วยหรือเปล่าเขายืนดิ ไม่ถ่าย
ให้เพิ่นเข้าไปถ่ายอยู่หน้าเขาเนี่ยไปย้าย ไปยืน ได้บ่ได้ใส่ ได้บ่ บ่ได้ก็ไป
บ่ได้
บ่ได้เด้ไป
บ่ได้บ่กล้องน่ะ บ่ได้ไป กล้องบ่ได้บ่ได้ถ่ายถ่ายที่วิดีโอ
เอาออกไปข้าง
ไอ้ละคุณ
เดี๋ยวจะไปค่อยเอ็ดเอาไว้ข้างๆก่อน เอาออกไว้ข้างๆก่อนครับ เอาออกไว้ข้างๆก่อนเอาดอกไม้เอาไว้นอก
ขนออกเบอร์เลยครับขนออกเบอร์เลยขนออกเอาลงเทนี่เดี๋ยว ช่องนี้ขนใส่ผมนะขนลง
อันนี้ล่ะเผาอ่ะอันนี้ป่ะ ไปเก็บไว้
เอาไว้ข้างผมเท
ดอกไม้เอาออกก่อนหมด
ของเมียกับลูกเลยครับเผาเลยในเลย
ไปใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่
พอดีมาเผากัน
น้ำมันซื้อมาแล้วบอก
อย่าลืมหมดแล้วนะ นี่อันเดียวนี่นะ ของเมียกับลูก
เฮ้ยนี่มันปิดเปลวไฟ
เจ้าหยิบไป
อันนี้ปิดเปลวไฟเดี๋ยวไปเผาข้างนอก
แผ่นนี้ซะ
เอาออกครับอันนี้ปิดแล้วแต่เขาเนี่ยออกหมดเลยครับ เดี๋ยว
พิเศษมันนะ
เขาเองไปเสร็จแล้ว อันนี้เอาออกหมดเลยครับเดี๋ยวผมจะเผาข้างนอกทั้งหมด
เอาไว้ข้างนอกนี่ไว้ข้างนอก
ผมจะเผาข้างนอกไม่มี
เอาไว้ข้างละข้างละ
เดี๋ยวนี้ไปซื้อแล้ว อันนี้ไปซื้อเรา
เอาออกไป
ซื้อเราซื้อให้
อ่ะ ปีน
เดี๋ยวผมจะทำครับ
อ๋อปีนเลย
เอาออกหมดเลย เอาอันนี้ออกเดี๋ยวเผาข้างนอกให้มันหมด
ดึงได้เสื้อ
เดี๋ยว
ดึงขึ้นดึงข้างเดียว
อันนี้ไอ้วันเดี๋ยวคนดึงเสื้อดึงออกหมดนะ
เออครับครับ
เออ ผ้ามัน
เอานอนตะแคงเอานอนตะแคง
เอาออกหมดเลยครับเดี๋ยวผมจะเผาข้างนอกเลย
อย่าคว่ำนะอย่าคว่ำนะ
ครับครับ
เอาตะแคงเอา
แกงไหม
เอานี่ออก
เอาหมดเลยพี่เอาหมดเลยเอาให้หมด ดูก่อนนะ เอาหมดเลยเอาหมด ให้ไปเลยเอาออกให้หมดเลย
ยัง
เดี๋ยวมาเผามา
เอาแข็ง
เอาขึ้นพี่
เกิดไปเลย
จับกันขึ้น นี่ใส่ลงมานี่ผู้ถ่ายรูปคือพวกนี้
เพราะว่ากล้องเนี่ย
กล้อง
ดันหลังดันข้างหน้าด้วย
เอาอย่าง
ตะแคงนี้เลย
เข้า
มันมีหมอนนะ
มีหมอนบ่ครับ
มีอยู่แล้วนี่
บ่หมอนไม่หมอน
มีหมอนบ่ครับมีหมอนบ่มีหมอนสลักหลังเลยครับ
เออหมอนนะ
เออเนี่ยหมอน
ขึ้นไฟครับขึ้นไฟ พ่อถูกบอกข้าว
แม่ครับ
มีได้
ได้อยู่ดอกมอนไปแล้ว
หมอนก็ได้นะ
ไปน้ำกันเลยอย่า
บ่ต้องถอดนะ
ไปลงไปไปปล่อยไป
บ่ต้องถอดมัน
บ่ต้องถอดพอได้แล้ว อันนี้เอาเผาปล่อยไปอุ้มไปไม่ขึ้น
พ่อมันให้ไป
ผู้ใหญ่เนาะ
เอาของไว้ในนี้
ครับเอาไว้นั่นแหละพอแล้วพอแล้ว
เอาไป
ไว้
มา ครับผมจะดูให้ครับมาฝาขึ้นมา
บ่ให้มันพิงนิดหน่อยเนาะ
ได้ละได้ละครับ
พอแล้วแค่
เอาข้าวหนุ่มแล้วเอาข้าวหนุ่มแล้ว
ฝานะฝามานี่
ไปชอบไปหลาน
เดี๋ยว
ไปเลย
เอาเล็กหน่อยเอาเล็กหน่อยได้อยู่เอาใหม่เยอะใหม่ได้อยู่ใหม่อยู่
ใส่ไหม
เก่งไปทาง
เดี๋ยว
ไว้บ่ค่อยกินดี
มา เอาเดี๋ยวตามเขาหดมาแล้วว่าอยู่หดอีกบ่
บ่
เลยครับ
ระวังมือนะครับ
เอา
เดี๋ยวเลื่อนมาอีกเลื่อนมาอีก
เดี๋ยว
ยกตรงนั้น
เลื่อนมาอีก
เดี๋ยว
มีล็อกมันอยู่ตัว
ได้แล้วโอเค
โอ้ยที่วันหลวงผมอยู่เนาะ
อาเทียน
เอาเลยครับ
อาเทียน
เลยแบบนี้
เอาไป
เดี๋ยวไฟเด้อไอ้
เอาได้น้ำมัน
ลุงเดี๋ยวครับเดี๋ยวบริษัทให้ดอกให้ดอก
เอา
เอาประธานเกี่ยวประธานเอาของหน่อยนิดนึงก่อน
ยกออกใส่น้องนี่
จะมาใส่แล้วนอดผมราคานี่ก็ได้
จะนั่นไปใส่อะไร
เอาของข้างนอกก็เลย มันล้มครับว่าอย่างแบบมันล้ม
เดี๋ยวไปไหนวะกูไปไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว
จากใหม่ครับ ของใหม่ จอกด้วยนะ
เขานี่นะ
เดี๋ยวพอคนเห็นจะไม่จะใหม่จะเผามันจะใหม่เองมันจะห้องกันมันค่อยไว้
ก็เดี๋ยวนี้
โอ้ย
ใหม่ไปนะ
จะไปเผามันยากนิดเดียวจะขอเอาพวกกันไม่ออกกัน อย่ามันล้มอย่ามันล้ม
เดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องห่วงเผาหมดหรอก
กันนังโหติโสมนัส ยัมมานังวาโคต ปาลัมมานังวา ลัมมานัง วิอาติปจิตจสมุปนาอโลกิโน ธัมมากุศลาปัญจขัน ตัสสะกตโมโวปะคันโตยังกินจิโลปังอติตัง กิปิตวาอภิสังกิปิตวาอายังบุตจติโลปัง สังธโมอสังวิปโยตังอสัง อโยตังอสังขหิตังวะปัญญติโยคันธปัญญา ยติปุมโน โตอนิยโต นโกภเรติโตอะระหะอะระหะตายปฏิปัน ปุคโลอุปลัพพติสัตติกัตถ
แต่ว่าผมก็ถ่ายไว้อยู่ดอกตอนอยู่บ้านแหละ
เจ้ ถ่ายไว้แล้วบ่
ครับตอนเปิดโลงน่ะแหม
เออ แล้วตาน้ำให้อายยังละตัววะ
ยัง
ไม่แล้วตาให้อายแท้